เพื่อนๆรู้ไหมครับ iPhone หายเราสามารถใช้มือถือ Android นะครับค้นหา iPhone ของเราได้นะเมื่อจำเป็นนะครับกรณีโดนขโมยกรณีต้องการติดตามคนที่เรารักนะครับ สามารถนำวิธีการไปทำตามได้นะครับเมื่อจำเป็นนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ แรกนะครับเข้าไปที่ Google Chrome นะครับนี่ครับ นี่ แล้วก็ พิมพ์ที่ช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ icloud dot com ทับ slash find นะนี่ครับ พอถึงหน้านี้นะ มันจะขึ้นค้นหา iPhone นะครับ ลงชื่อเข้าใช้นี่ครับ ให้เราใส่นะ มานะครับให้เราใส่อีเมล iCloud ของเรานะครับ iCloud กดตรงนี้นะครับพอเราป้อนเสร็จนะ นี่ครับ ต่อมานะครับ ดำเนินการต่อด้วยรหัสผ่านนะ ก็ใส่รหัสผ่านที่เราจำได้นะครับ ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับกดตรงนี้นะ นี่ครับ สำหรับ iPhone ของเรานะครับที่เราตามหานะ ตอนนี้นะครับรอสักพักหนึ่งนะ ออฟไลน์อยู่นะครับนี่ครับ ถ้าออฟไลน์แสดงว่าไม่ได้ออนไลน์อยู่นะนี่ครับรอสักพักหนึ่ง ตอนนี้นะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับของลูกสาวนะ ก็จะขึ้นอยู่ที่บ้านนะนี่ครับตัวอย่างนะครับ นี่เราจะสามารถส่งเสียงสูญหายนะครับ กดเข้าไปล็อกได้เลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถรู้ตำแหน่งนะครับว่า iPhone เครื่องนี้อยู่ตรงไหนนะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสมมติว่าเราตามหานะครับเราสามารถกดให้มันส่งเสียงได้นะ โหมดสูญหายของ iPhone นะ โหมดสูญหายจะล็อก iPhone เครื่องนี้และเปิดโอกาสให้คุณฝากหมายเลขโทรศัพท์ และข้อความไว้สำหรับผู้พบนะ ถ้าเรากดถัดไปนะแล้วก็เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วกดถัดไปนะ นี่ครับเราสามารถพิมพ์ได้เลยนะ โหมดสูญหายนะครับหาก iPhone เครื่องนี้สูญหายโปรดติดต่อติดต่อฉันนะหรือว่าเราจะพิมพ์ว่า ท่านใดเจอ iPhone เครื่องนี้ติดต่อเบอร์นี้นะครับมีรางวัลให้นะเพราะว่าส่วนมาก คนส่วนมากต้องมีรางวัลให้นะถึงจะมาคืนเรานะครับเอาไปก็ใช้งานไม่ได้นะ พอเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ เปิดใช้งานได้เลย นี่ครับ เครื่องนี้นะครับก็จะล็อกนะครับตอนนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ หน้าจอเครื่องนี้ก็จะล็อกแบบนี้เลยนะครับ ทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นะ นี่ครับประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราต้องการปลดล็อกนะครับ โหมดสูญหายนะ กดเข้าไปที่เดิมนะ หยุดโหมดสูญหายนะครับ ให้เรากดที่หยุดโหมดสูญหายได้เลยนะครับ นี่ครับ หยุดโหมดสูญหายหรือไม่เราเจอแล้วนะดำเนินการต่อนะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องกลับมาออนปกตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะ หรือว่าเราจะสั่งลบข้อมูลเครื่องนี้ก็ได้ หรือว่ารีเซ็ตไปเลยนะครับ เผื่อเรามีความลับข้อมูลอะไรนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆนะสำหรับการใช้มือถือ Android ค้นหา iPhone นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีสาระอะไรดีๆ จะมานำเสนออีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ